มื้อนี้
เออ ออกทีวีแล้วเจ้า
เออ เดี๋ยวออกทีวีแน่นอน
พุ้นเด้ ฮอดสหรัฐพุ้นเด้
ฮอดเบิดทั่วโลกครับ
แต่ว่าคันกินเบียร์แล้วมันกินเหล้าสิบ่ค่อยสลบ แต่ว่าคันเหล้ามันกินเบียร์ของเรา
อันอ้วนบ่ได้เลือก อ้วนนะ
เพราะว่าเขาจะ
มันตั้งบ่ได้สูง มันเบียดมันกินสายพันธุ์นะครับพี่พ่อ
เสียรถ เสียรถ
บอกมันยิงบุหรี่กลางไรหัวหน้าสี มันเขาไว้ตีน ปลามันถือแค่เนาะ โอ้ย เอาแยงมาสอนมึงดูนี่
ปลาไม่อยู่ครับ
นี่
บ่มีเครื่องหน่อยปลา บ่ยับตัวนี้ลงไปอีก
เอาลง เนี่ยครับ เอาได้ เดี๋ยวจะยกเด้อ เดี๋ยวเขาตั้งไหม เออ เดี๋ยวจึงอันนี้
นั่นโอ้ย
บ่แม่นเขียน
แม่นสายเกียร์เจ้าฟังเจ้าเบิ่งเกียร์ในมัน นี่สั่นก็ฮู้ตัวนี้
เออ
ฟังเสียงมันเนี่ย
เสียงก็ฟังต่อ แต่มันขาดตัวนี้
เออ สายดึงมันขาด โอเค เอา เดี๋ยว
พูดครับ
เอามา ถอยหลังมา
เดี๋ยวบอกเจ้า
เจ๊หลอด เจ้าแยงไหมนะ อู้
นี่ นี่เจ้าฟังแกนมันนี่
เออ แกนกลางมันขาด
นี่ เห็นบ่นี่มันหมุนได้ มันขาดเลยไหม
เออ
เออ เดี๋ยวอันมันขึ้นนี่หรอ มันสิมัดจังได๋
แกนกลางมันขาด เชื่อมก็บ่ยากหรอก
เอาเครื่องหน่อยมาถู มีเครื่องหน่อยบ่
โอ้ ไหลเลย ยก แน่ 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 ใส่เอา ยิงกู โอ้ ยังใส่ดิ จับแต่ปลาตะเกาอยู่แล้ว
ช่วงนี้เขามัน
มันบ่ขึ้นนี่ มันขาดนี่วันนี้
แกนในมันขาด
นี่มันยังไปอยู่
ใบพัดมันบ่ตีนี่อยู่ข้างล่าง แกนกลางมันขาด
น้ำมันไหลเลยมันลึกกี่ตมหัว
โอ้ยขลุ่มเบิดอยู่ปลาเจ้าไว้บักรุ่นแข่งนี่เดี๋ยวบอกว่าจะไปลงเด่นกลางคักหลายมันบ่ห้อยตีน
เอาลงเขากล้องเนาะเขากล้องเนาะ
ผ้าต่ำเลย คือบอกยากบอกถึงแท้
ได้ค่าไร่ได้ค่าไร่นำนี่นั่น
เออคาอย่าเบี้ยวมันวะ
ค่ายอดวิวนี่นั่น
กูก็เงือดเฮ้ยบอกว่าจะไป
เออ
พระเอกนี่
ลุยกลางหลาย
พระเอกพระเอก
นี่ครับนี่นี่นี่
ปลาเขาห้อยตีนเบิดเดียว
นี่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 เห็นปะเห็นปะ
ปลาเขาห้อยตีนเบิด
ดูไม่ได้มันก็ต้องเอาเครื่องใหม่แล้วมันโดด
อืมนี่นี่เห็นปะ ปลาอย่างปลาดุก
เดี๋ยวเราคิดว่าลูก
เอาพอลุกตบหูเลยตบหูเลย
อืม อืม
เอาคิดว่า
เดี๋ยวเครื่องใหม่มันดูดได้หรอ
เครื่องไผนอเครื่องที่ลุงเครื่อง
เอา เอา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  เอาขึ้นไปกูทำนี่จับแต่ปลาตัวเก่าขอเอาน้ำนี่
เอาไปล้างกัน
บ่เฮ็ดเวียกหลายผมลาเมียเกินมือ บ่ต่างเวียกต่างงานหลายผมลาหนี้เมียซื่อ
ไอ ลุยจะกลางนี่โอ้
เออ
โหยอมเลย
กินมือซื่อนี่
น่ะมันหลงตัว
นี่อยู่ มันไม่ตุ่ม
ไปไป ที่ตรงนี้ไปนี่
มันบ่ลง มันเอียงบ่
ขึ้นมาเห็ดน้ำมันไหมคะนั่น
เอา
ก็ถือหินขึ้นมาไม่เห็ดน้ำมันเลยเว้ย
เอาแม่เอาไปล้างปลาแล้วเจ้าเด้อ
เออ
เดี๋ยวไปเอาขึ้นมาให้ ไปหาทางขึ้นก่อน
ขึ้นมาไม่เห็ดน้ำมันนั่น อุ้ย กูเบื่อจงผ่าน
แต่บ่ลุยกลางนี่กูเอาแง่งสวนหมูตายหมดปลาเลย
เอ้ย ว่าน้ำมันจอดบ่ลง ลงดีนะ
ลุยจะกลางเห็นปลาเขาให้
บ่ทุกถอดได้กาบ่ ตายได้กาเหมือน
ไปไว้ไปก่อนเลยแม่
โอ้ปลาขาวมันสูงงามเราก็ไปสู้แล้ว
เนี่ยงาม
เขาไม่ได้วงหัวตาหรอกปลาตัวนี้อยู่เปล่าเอาที่ลุ่มกันเลย
ว่าอันนี้ที่ฉันลอยปลาขาวที่ฉัน
เรียกให้แม่
ปลาที่ลุงปลาไหลบ่
ก็เรียกเนาะเรียกนะครับ
นี่บ่
แม่นบ่ได้บ่ได้ตีได้ยังไงนี่ ว่าเออ
นี่อยู่ นี่อยู่ป่า
โอเคแน่หมุนมา
โอ้ยเมื่อยเมื่อย
เดี๋ยวเจียวพอเหลือ
เบิ้นเบิ้นเบิ้นห้อง
เจ้าบ่เล่งเนาะ
เมื่อยเมื่อยเมื่อยละเมื่อยละ
เช็คมาเด้อ
สายผ้ามัน
อันนี้เจ้าขาดดิ พญานาคเจ้าดิ
ยังอีกหลาย เดี๋ยวไปดูอีกครับ
ของใหญ่ ของใหญ่